ครับวันนี้รูปเกมกับนักเตะใหม่หลายคนเลย
ก็วันนี้ถือว่าเด็กทำตามเทคนิค เทคนิคได้ดีนะครับนะก็ยังยังก็มีบางลูกยังขาดขาดเกินเกิน เราสั่งไปโจมตีด้วยลูกหัว ก็ครึ่งแรกมีโอกาสเยอะแต่ทำไม่ได้น่าเสียดายครับ ก็เห็นว่าลูกเกมวันนี้ทำได้ดีขึ้นเยอะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเหนือกว่าชุมพรนะครับแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้เองนะครับครึ่งหลัง เขาเขาแก้เกมมาใช้ได้ครับลูกโหม่งเราไม่ทำงานเลยไม่งั้นก็คงชนะ สามแต้มในวันนี้นะฮะ ก็ ก็โอเคครับสำหรับ ไม่เสียหายอะไรผลเสมอนะ ก็ คิดว่าคงคงดีขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะต่อไปนี้ก็ถ้าเล่นกันแบบนี้ก็คงคงสู้ได้กับแทบทุกทีมครับนะถึงว่าจะเป็นทีมไม่ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายแต่ว่าถ้าปรับเปลี่ยนมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคในส่วนหนึ่งแล้วครับ
เกม
วันนี้ต้อง อาจจะถึงก็ขอชมทางทีมพัทลุงด้วยวันนี้ที่เขาสู้ได้เต็มที่วันนี้ แล้วก็จังหวะที่เราเสียประตูได้เร็วทำให้เกมมันเหนื่อยขึ้นครับผม
ครับ ความประสานงานนักเตะใหม่เป็นไงบ้างครับ
ก็ทำมาใหม่ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าจังหวะอาจจะ อย่างที่บอกว่าจังหวะอาจจะเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นปกติ แต่ว่าวันนี้ลูกเกมมันก็สามารถที่จะ สู้กับทางพัทลุงได้ดี จังหวะที่เราได้ประตู ตีเสมอได้เร็วแล้วก็จังหวะครึ่งหลังนั้นเรามีโอกาสได้ประตู แต่ว่าจังหวะเล็กๆน้อยๆ ที่เราไม่สามารถทำได้ก็หนึ่งแต้มก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ